คู่รักดวงเฮงนำประทัดแสนนัด แก้บนไอ้ไข่ ยิ้มกว้างได้เลขเด็ดลุ้นโชค สองสามีภรรยานำประทัดแสนนัด มาแก้บนไอ้ไข่สามนคร วัดสว่างอารมณ์ หลังให้โชคถูกหวยรางวัลที่ 5 ขณะที่รอบนี้ไม่พลาดเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวด 16 ธันวาคม 63 วันที่ 9 ธันวาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วัดสว่างอารมณ์ แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มาว่านายสิทธิชัย แย้มโอวาทอายุ 42 ปี และนางสาวทิพาพร หอยสังอายุ 43 ปี สองสามีภรรยาได้เดินทางมา นำประทัด 100,000 นัด มาจุดถวายแก้บนกับไอ้ไข่สามนคร และกุมารน้อยเก้าเลิฟเลิฟ โดยนำชุดทหาร ผ้าแพรสามสี ง่ามหนังสติ๊ก ดอกไม้ และของเล่นเด็ก นำใส่พานมาถวายให้ด้วย ทางด้านนางสาวทิพาพรเผยว่า วันนี้ตนได้เดินทางมาพร้อมครอบครัว เพื่อมาทำการแก้บนประทัดแสนนัดให้กับไอ้ไข่สามนคร วัดสว่างอารมณ์ และกุมารทองน้องเก้าเลิฟเลิฟ เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาวัดสว่างอารมณ์ เพื่อขอพรไอ้ไข่ แล้วกระซิบข้างหู น้องเก้ากุมารเลิฟเลิฟ จากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงภายในวัด ชุดละ 5 ใบ 1 ชุด โดยไม่เลือกหมายเลข หลังจากที่หวยออก นำมาตรวจดูรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ตัวหน้า 3 ตัวตัวหลัง และเลขท้าย 2 ตัว ยังไม่ได้ตรวจทั้งหมด เพราะต้องไปทำงานเลยเก็บไว้ในกระเป๋า กระทั่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา นึกขึ้นได้เลยหยิบเอาลอตเตอรี่มาตรวจอีกครั้ง ไม่ได้หวังอะไร พอตรวจปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 5 ทั้งหมด ก็ดีใจรีบไปบอกกับแฟน ต่างก็เฮกันทั้งบ้าน วันรุ่งขึ้น ก็ไปขึ้นรางวัลรับเงินมา 50,000 บาท จากนั้นนึกขึ้นได้ว่าบนบานศาลกล่าวกับไอ้ไข่สามนคร และกุมารน้อยเก้าไว้ วันนี้จึงรีบมาแก้บนให้เพราะให้โชคตามที่ขอไว้สำหรับประทัดที่จุดถวาย 100,000 นัดนั้น ได้เก็บหางประทัด เพื่อไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วย และก็ได้บนไว้เหมือนเดิม หากครั้งหน้าถูกอีก นอกจากจะนำของมาแก้บนแล้ว ยังถวายปัจจัยให้หลวงพ่อแป๊ะ สมทบทุนซื้อที่ดิน แผ่บุญกุศลให้กับพ่อแม่และครอบครัวด้วย สำหรับหางประทัดที่จุดมานั้น ได้หางประทัดมา2ใบ ใบแรกเป็นเลข 98 และ 362 ส่วนใบที่2เป็นเลข 95 และ 765 พร้อมกับนำมาโชว์ให้ดู ก่อนที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามแผงเช่นเคย ในส่วนของหางประทัดนั้น สาธุชนที่มามุงดูประทัด ต่างมาขอถ่ายภาพเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ ช่วยกดกระดิ่ง ถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ